ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เราก็อยู่ในเกม Roblox กันใหม่แบบฟรีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน EP 3 แล้วครับ EP ที่ 3 แล้ว ก็สำหรับ EP นี้ครับ เราก็จะมาทำฮาคิสังเกต V2 นะครับ ก็ EP นี้มัน ต้องพิเศษหน่อยเพราะว่า อะไร เพราะว่าให้ทุกคนกดไลค์ไง อะไรเนี่ย ทำอะไร เรามารับ quest กันต่อเลยละกันมาพูดถึงเรื่องฮาคิสังเกต V2 ของเราดีกว่ามาทุกคน ก็ตอนนี้ก็ยังเป็น V1 อยู่นะ ก็ต้องบอกกันว่าคือก่อนที่ผมจะมาทำ V2 เนี่ยผมไปเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ก็ต้อง ประมาณแบบว่าอะไรวะเรียกว่าความชำนาญของการกดใช้ฮาคิให้ครบ 5,000 หรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ ทุกคนก็ผมไปเช็คมาเรียบร้อยครับมันครบ 5,000 แล้วนะครับ ก็ต้องทำฮาคิสังเกต V2 ได้แล้วนะครับ ทุกคน ก็ เฮ้ยผมน่าจะเคยทำแล้วนะ เอาเป็นว่าผมเคยทำแล้วโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาผลไม้กันดีกว่าทุกคนซึ่งสำหรับใครที่ไม่เคยทำนะครับ ก็ จริงมันต้องทำ quest ฆ่ามอนแล้วก็ฆ่าบอสช้าง แล้วอย่างสุดท้ายน่าจะจำไม่ผิดนะ มาทำเอาผลไม้ซึ่งผลไม้ตรงนี้ก็คือมาเอาเหมือนจะเป็น อะไรวะ แอปเปิลนะนี่แอปเปิลนี่จะเป็นต้นไม้ต้นนี้นะครับก็แอปเปิลนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเราจะทำแบบรวดเร็วนะครับเพราะว่า มัน เป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับทำแค่ฮาคิสังเกต V2 นะครับทุกคน เอาจริงมัน รวดเร็วนะทำแบบไวๆเลยเนาะ มันเป็นแค่ทำฮาคิสังเกต V2 เอาจริงๆ EP นี้น่าจะสั้นจัดเลยคลิปแบบออกมาสั้นๆครับไม่เป็นไรเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นไงว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับทุกคน มาเราต้องไปเกาะนะครับเกาะมันเรียกว่าเกาะต้นไม้ครับเกาะต้นไม้ยักษ์ มันจะมีเกาะต้นไม้ยักษ์แล้วเกาะเริ่มต้นก็คือเหมือนจะเป็นพอตทาวหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราไปเกาะต้นไม้ยักษ์กันดีกว่าทุกคนไป โอเคพอเดินทางมาถึงเกาะต้นไม้ยักษ์นะครับมันก็จะเป็นจุดนี้นะครับก็มันจะออกมาทางขวานะครับวิ่งมาแล้วก็ออกมาทางขวา มันก็จะเป็นแบบไอ้แท่งๆเนี่ยออกมาครับเนี่ยเห็นไหมด้านหน้าผมเนี่ยด้านหน้าผมนี่เลย มันจะเป็นเกาะที่ยื่นออกมาเนี่ยมันจะเป็นเกาะแบบเนี้ย มาดูกันว่าผลไม้จะเกิดหรือเปล่า ผลไม้ไม่เกิดนะครับทุกคนผลไม้ไม่เกิดว่ะ แล้วผมมาผิดที่ปะ ถูกแล้วนะผลไม้มันไม่เกิดนะทุกคน งั้นเราต้องไปเกาะใหม่แล้วกันงั้น ไปเกาะพอทาวก่อนแล้วกันนะค่อยกลับมาเกาะนี้นะทุกคนไป โอเคครับสำหรับเกาะพอสทาวนะครับทุกคนก็ใครที่ไม่เคยทำครับทำตามผมได้นะครับก็ให้เราวิ่งมาใช่ไหมให้เรามาตรงนี้ไปมาทางขวา ปึ๊บ เนี่ยขวามือปึ๊บใช่ไหมขึ้นมา แล้วก็พุ่งไปครับมันจะเป็นด้านหลังสุดเลยนะครับหลังสุดแล้วก็เลี้ยวขวาตรงเส้นทางตรงนี้ครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงมุมนี้เลยนะครับมันอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับทุกคน ก็เช่นเคยครับมันยังไม่เกิดครับเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะครับ ฝั่งนี้มีหรือเปล่าไม่น่ามีนะทุกคน โอเคนะครับก็เหมือนจะเป็นฝั่งนั้นฝั่งเดียวนะครับ ก็จะอยู่ตรงที่ผมบอกเลยนะครับทุกคนมา นี่ไงนี่ไงสับปะรดเกิดเรียบร้อยแสดงว่าถ้าสับปะรดเกิดก็กล้วยน่าจะเกิดแล้วนะครับนั้นเรากลับไปที่เกาะต้นไม้ยักษ์คืนนะครับทุกคนไป ก็คลิปวิดีโอในวันนี้อาจจะตัดไปตัดมาอาจจะมึนหัวหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ก็เพราะว่าผมทำให้มันเสร็จไวๆที่สุดไง ดูกลัวแบบทุกคนดูแล้วมันเบื่อ ก็เอาเป็นว่า กล้วยนะครับให้มาเอาที่เกาะต้นไม้ยักษ์นะครับก็ไปด้านหน้าผมนี่เลยมันอยู่ด้านหน้าครับ ก็เราต้องบินไปนะครับก็รอแป๊บนึงบินอาจจะช้าหน่อยนะเราไม่ได้ใช้พ่นแสงไง นี่ครับมันจะเป็นต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับทุกคน นี่ต้นไม้ต้นนี้น่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สุดในเกาะนี้แล้วหรือเปล่า นี่กล้วยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเก็บเลยโอเคแล้วเราก็ไปที่ เกาะเต่านะครับทุกคนโอเคขออนุญาตว้าไปที่เกาะไฮด้านะครับแล้วก็ไปที่เกาะเต่าอีกทีหนึ่งนะคือมันจะเป็นสูตรของผมไง นี่เป็นแบบนี้ เอาไม่ใช่หรอกคือผม save ไว้ที่เกาะไฮด้าไง <laughs> โอเคครับมันมีประตูแบบนี้อยู่ รวดเร็ว โอเคครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับเราก็มาส่ง quest ที่ NPC ตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดพูดคุยไปแล้วมันก็จะให้เรารวมผลไม้ครับมันจะได้ถ้วยแบบนี้มาครับแล้วก็เอาไปให้ NPC ที่อยู่บนต้นไม้สีส้มๆอ่ะ นี่ได้ถ้วยแบบนี้มาใช่ไหม เอาจริงก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย อะไรเนี่ยมาเราให้เราเดินทางไปที่ไอ้ต้นไม้สีส้มๆนะครับทุกคน มันจะเป็นต้นไม้ที่แบบเป็นลูกสีส้มๆอ่ะ ใครไม่เข้าใจก็ทำตามผมได้เลยนะครับแต่ว่าเดินตามที่ผมไปอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้ต้นนั้นครับต้นไม้สุดนู่นเลยนะครับ ใช่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้ดูมาด้วยเด็ก อันนี้ผม แบบว่า ทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะอันเนี้ย คือผมเคยทำไงแต่ไม่ใช่รหัสนี้ไงทุกคนผมก็ลืมไปหมดแล้วนี่ไงต้นไม้นี้จริงด้วยมา อันเราก็กดคุยไปเลยนะครับเหมือนจะต้องใช้ตังค์จำนวน5 ล้านหรือเปล่า ใช่ไหมกดพูดคุย แล้วกดไม่มีปัญหา นี่ไงแล้วกด มันจะให้แล้วมันก็จะบอกขอบคุณเรา แล้วก็กดแน่นอน แล้วก็กดเรียนรู้ไป นี่ไง 5 ล้าน โอ้โหเป็นจำนวนที่เยอะมากนะ 5 ล้านอะปะเรียบร้อยทุกคน เราได้ฮาคิสังเกต V2 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค perfect มาเดี๋ยวแบบว่าทุกคนแบบว่าอาจจะดูแบบว่ามันเหมือนเดิมเราต้องไปดูที่คนครับว่าถ้าเป็นฮาคิสังเกต V2 อ่ะมันจะบอกว่าผู้เล่นอ่ะ มันจะมีอาวุธอะไรมั่งอ่ะ มันจะเห็นหมดอ่ะว่าผู้เล่นถืออะไรอยู่อ่ะ มันจะมองไกลขึ้นหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ ขออภัยด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลแบบมั่วๆนะ ทุกคนนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันก็จะเห็นแบบว่าอันนี้ด้านล่างเนี่ยแบบเนี้ยแปลว่าเราทำฮาคิสังเกต V2 เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เป็นไงกันบ้างครับทุกคน โอเค perfect perfect มา คนครับ ก็ ประมาณนี้นะ คลิปเนี้ย เอาจริงแบบมันก็ง่ายๆครับทุกคนใครๆก็ทำได้ แค่อาจจะยากตอนที่ทำ ไอ้นั่นอะให้ครบ 5,000 นะครับ ก็คือความชำนาญของการกดฮาคิให้ครบ 5,000 แค่นั้นแหละครับทุกคน ก็คลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ช่องผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP หน้าจะทำอะไรก็รอกดติดตามแล้วก็รอรับชมสำหรับ EP หน้าแล้วกันนะถ้า EP นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ